ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาขึ้นในบทที่ 2 กัน โอเคนะครับ บทที่ 2 ของเราคือเรื่องฟังก์ชัน exponential และ logarithm นั่นเองครับ 2 ฟังก์ชันนี้มันจะเป็นฟังก์ชันซึ่งเป็น inverse ซึ่งกันและกัน วันนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะมาขึ้นไปสู่เรื่องแรกก็คือฟังก์ชัน exponential เราจะต้องรู้จักกับเลขยกกำลังกันก่อน ก่อนที่จะไปรู้จักกับฟังก์ชัน exponential นะครับ เลขยกกำลังมันจะแยกออกมาเป็นส่วนแรกก่อนครับ คือส่วนนี้คือเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็ม ทบทวนแบบม.ต้นเลยนะครับสมมุติเราไปเจอลักษณะนี้ครับ a ยกกำลัง n a ยกกำลัง n คืออะไรครับ มันคือ a คูณกันทั้งหมด n ตัวนั่นเอง โอเคไหมครับ มันคือ a คูณกันทั้งหมด n ตัว เราจะเรียก a ว่าฐานของเลขยกกำลัง และเรียก n ว่าเลขชี้กำลังนั่นเอง โอเคไหมครับ ลักษณะนี้เลยเนาะ เช่น 3 กำลัง 4 เรียก 3 ว่าฐานของเลขยกกำลัง และก็เรียก 4 ว่าเลขชี้กำลังนั่นเอง ข้ามไปนะครับ อันนี้เรารู้เนาะ 3 ยกกำลัง 4 ก็คือ 3 คูณกัน 4 ตัวได้ 81 เศษ1ส่วน2กำลัง 5 ก็คูณกัน 5 ตัวได้เศษ1ส่วน32 นั่นเองลักษณะเดียวกันครับ มาเข้าสู่ทฤษฎีบทกันเลย อันนี้ก็จริงๆม.ต้นเราอาจจะเคยเรียนมาบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ก็มาทบทวนกันไปนะครับ ทฤษฎีของเรานะครับบอกไว้ว่าถ้า a กับ b เป็นจำนวนจริง โดยที่ a ไม่เท่ากับ 0 b ไม่เท่ากับ 0 นะครับ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งก็คือ mn เป็นจำนวนเต็ม โอเคนะครับ a b เป็นจำนวนจริงใดๆ แล้วก็ m กับ n เป็นจำนวนเต็มอยู่นะครับ เพราะตอนแรกเราเรียนตัวที่เลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มครับ มันก็เลยต้องระบุว่า m กับ n เห็นไหมครับ m กับ n ที่ปรากฏมันจะเป็นเลขชี้กำลังเลยให้มันเป็นจำนวนเต็มก่อน เริ่มต้นครับ คู่แรกเลยคือ ต่อไปนี้ครับ ถ้าเราไปเจอตัวนี้เนาะ a ยกกำลัง m คูณกับ a ยกกำลัง n สังเกตเห็นว่าฐานของเลขยกกำลัง 2 ตัวเนี้ยมันเหมือนกันแล้วคูณกัน เราสามารถเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลย ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าครูมี 2 กำลัง 3 คูณกับ 2 กำลัง 4 เราสามารถทำเป็น 2 กำลัง 7 ได้เลย ก็คือเอาเลขชี้กำลังของทั้ง 2 ตัวมาบวกกันได้เลย อันนี้โอเคเนาะไม่น่าจะงงอะไร ถัดไปครับ อันที่ 2 คือ สมมุติว่าเรามี a กำลัง m แล้วทั้งหมดมันถูกยกกำลัง n มันคือการยกกำลังซ้อนขึ้นไปลักษณะนี้ครับ เวลาทำให้เอาเลขชี้กำลังมาคูณกันลักษณะนี้ได้เลย ยกตัวอย่างเช่นครับ สมมุติว่า ครูมี 2 กำลัง 3 แล้วก็ทั้งหมดกำลัง 4 อีก ครูสามารถกลายเป็น 2 ยกกำลัง 12 ได้เลย ก็คือเอา 4 มาคูณกับ 3 ได้เลย แต่ถ้านะครับมีตัว แต่ครับ แต่ตัวนี้ ถ้าเราไปเจอ 2 กำลัง 3 กำลัง 4 ถ้าไปเจอลักษณะนี้ทำยังไงครับ มันจะไม่ใช่ 2 ยกกำลัง 12 นะครับ เวลาทำถ้ามันยกกำลังเนี่ยเป็น 2 ยกกำลัง 3 ยกกำลัง 4 ซ้อนไปเรื่อยๆ ลักษณะนี้แล้วไม่ได้มีวงเล็บปิดลักษณะนี้ มันไม่ใช่การยกกำลังซ้อนนะครับ มันเป็นการยกกำลังแล้วก็ยกกำลังยกกำลังยกกำลังกันไปเรื่อยๆ วิธีการคิดเราจะต้องคิดคู่นี้ก่อน 3 ยกกำลัง 4 ได้เท่าไหร่ ดังนั้นคู่นี้ครับมันจะได้เป็น 2 กำลัง 81 เพราะว่า 3 กำลัง 4 มันได้ 81 ใช่ไหมครับ มันต้องยกกำลังกันลงมาตั้งแต่ตัวบนสุด เนี่ย ยกกำลังกันลงมาเป็นทอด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 จนถึงตัวล่างนะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ มีวงเล็บกับไม่มีวงเล็บระวังดีๆ ถัดไปครับ ไปเจอ a คูณกันเนาะ เป็นตัวเลขคูณกันแล้วทั้งหมดยกกำลัง n เราสามารถแยกออกมาเป็น เนี่ย สามารถเอาเลขยกกำลังไปยกทั้งคู่ได้เลย แยกออกมาเป็น a กำลัง n คูณกับ b กำลัง n ยกตัวอย่างครับ เช่นครูมีเลขอะไรเดี๋ยวครูมีเป็น 3x ทั้งหมดกำลัง 2 แล้วกันครับ 3x ทั้งหมดกำลัง 2 มันสามารถกลายเป็น 3 กำลัง 2 คูณกับ x กำลัง 2 ได้เลย นั่นคือ 9x กำลัง 2 นั่นเอง โอเคไหมครับ หรืออีกหนึ่งตัวอย่างก็เช่นนะครับ สมมุติว่าครูมี 10 ยกกำลัง 4 ครูสามารถแยกออก 10 เนี่ย 10 มันคืออะไรครับ มันคือ 2 คูณกับ 5 ถูกไหมครับ ครูสามารถแยกออกมาเป็น 2 กำลัง 4 คูณกับ 5 กำลัง 4 ได้ ตัวนี้ก็สามารถแยกได้นะครับ เหมือนเราแยกฐานของเขา ฐานของเขาคือเลข 10 ถูกไหมครับ ฐานเดิมคือเลข 10 แต่ 10 มันเกิดจาก 2 คูณ 5 เราสามารถแยกออกมาเป็นเนี่ยกำลัง 4 ที่ 2 กำลัง 4 ที่ 5 ได้ ก็คือ 2 กำลัง 4 คูณ 5 กำลัง 4 ได้นั่นเอง ถัดไปครับ ในลำดับที่ 4 ทฤษฎีบทของเราเนาะ a ยกกำลัง m คูณกับ a ขออภัยครับ หารด้วย a ยกกำลัง n ถ้าฐานเหมือนกัน จับมันมาหารกัน ให้นำเลขชี้กำลังมาลบกันครับ เลขชี้กำลังมาลบกัน ไอ้พวกเนี้ยไม่ต้องไปสนใจอะไรมันมาก จำไว้อย่างเดียวก็พอ ตัวเศษคือตัวตั้ง ตัวส่วนคือตัวลบ ยกตัวอย่างเช่นครูมี 2 กำลัง 4 ส่วน 2 กำลัง 7 โอเคไหมครับ มันจะเท่ากับ 2 กำลัง 4 4 คือตัวตั้งถูกไหมครับ ลบด้วย 7 ก็กลายเป็น 2 กำลังลบ 3 ดังนั้นมันคือ ครูยังไม่ได้สอนอันตัดไปก็ไม่ต้องสงสัยครับ เลขชี้กำลังมันเป็นบวกเป็นลบได้หมดเลย ข้างบนคือตัวตั้ง ข้างล่างคือตัวลบแค่นั้นครับ ถัดไปครับ อีกอันนึงคือ อันที่ 5 ครับ ข้อที่ 5 ของเราคือ สมมุติว่าเรามีตัวเลข 2 ตัวหารกันอยู่ โอเคไหมครับ มีตัวเลข 2 ตัวหารกันอยู่ แล้วตรงนี้เป็นยกกำลัง n เราสามารถแจงเลขยกกำลังเข้าไปได้ลักษณะเดียวกับการคูณเลย ยกตัวอย่างเช่นครูมี3ส่วน4ทั้งหมดกำลัง3ใช่ไหมครับ มันจะกลายเป็น3กำลัง3ส่วน4กำลัง3นั่นเอง สามารถแจงเลขชี้กำลังเข้าไปทั้ง2ตัว หรือครับ หรือดูตัวนี้ลักษณะพิเศษ สมมุติว่าครูมีเลข5กำลัง3อยู่กำลัง3อีกแล้ว ครูเปลี่ยนเป็น10ส่วน2กำลัง3แล้วครูก็กลายเป็น10กำลัง3ส่วน2กำลัง3ก็ได้นะครับ อันนี้เปลี่ยนให้ยากขึ้น แต่เดี๋ยวมันมีครับว่าเปลี่ยนให้ยากขึ้นเพื่ออะไร เดี๋ยวต่อไปมันมีได้ใช้เหมือนกัน5กำลัง3เราสามารถเปลี่ยน5เป็น10ส่วน2ก็ได้แล้วก็ยกกำลังเข้าไปทั้งคู่ก็ได้ เดี๋ยวต่อไปมันจะมีการเอาไปตัดกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ยกตัวอย่างไว้ให้ดูว่ามันมีการใช้ เหมือนอันนี้ก็เหมือนกันครับ10กำลัง4มันก็คิดได้ง่ายๆอยู่แล้ว แต่แยกออกมาทำไมเดี๋ยวต่อไปมันมีครับพวกนี้ที่ครูพยายามแยกให้ดูเนาะ ทีนี้ครับมันมีอีก เดี๋ยวครูขออนุญาตไปดูหน้านี้ก่อน มีอยู่ในบทนิยามหน้านี้ ครูยังไม่ได้อธิบายตัวนี้ใช่ไหมครับ แต่มันอยู่ในนิยามในหน้าถัดไป ตัวอย่างข้ามไปเลยนะครับ มาดูที่บทนิยามถัดไปกัน บทนิยาม2บทของเราเนาะ ตัวแรกครับเขาบอกว่าถ้า a เป็นจำนวนจริงใดๆที่ไม่เท่ากับ0เน้นนะครับว่าไม่เท่ากับ0 a ยกกำลัง0ย่อมเท่ากับ1หรือที่พูดกันติดปากติดปากก็คือ อะไรยกกำลัง0ก็ได้1ประมาณนั้นนะครับ แต่ยกเว้นเลข0ตัวหนึ่ง0ยกกำลัง0ไม่นิยามทางคณิตศาสตร์ครับ เขาก็เลยไม่สนใจค่าตัวนี้ โอเคไหมครับ0กำลัง0ไม่นิยามทางคณิตศาสตร์หรือหาค่าไม่ได้นั่นเอง ใส่ไปได้2แบบเลย อีกบทนิยามหนึ่งครับเขาบอกว่าถ้า a เป็นจำนวนจริงใดๆที่ไม่เท่ากับ0เนาะแล้วก็ n เป็นจำนวนเต็มบวกใดๆ a ยกกำลังลบ n มันจะเท่ากับ1ส่วน a กำลัง n คือสามารถทำให้ เลขชี้กำลังเป็นบวกได้โดยการตบขึ้นตบลงนั่นเองครับ อันนี้ เนาะสมมติว่าครูมี2กำลังลบ3เหมือนเมื่อสักครู่ครูก็จะได้กลายเป็น1ส่วน2กำลัง3นั่นเอง หรือครูมี1ส่วน3กำลังลบ2ครูก็คือ3กำลัง2นั่นเองเนี่ยครับเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนลงได้เลย อยู่ข้างบนเป็นลบเอามาข้างล่างก็จะกลายเป็นบวก อยู่ข้างล่างเป็นลบเอาขึ้นข้างบนมันก็จะกลายเป็นบวกสลับขึ้นสลับลงได้เลย ตรงเลขชี้กำลังของเขา โอเคไหมครับ มาดูทบทวนเนื้อหากัน เดี๋ยวครูขอดูเนื้อหานิดนึงนะครับ เดี๋ยววันนี้ครูน่าจะสอนถึงตัวอย่างที่ 6โอเคนะครับครูสอนไปเรื่อยๆถึงตัวอย่างที่ 6 แล้วจะให้เราทำแบบฝึกหัดที่ 5เดี๋ยวครูสอนไปเรื่อยๆก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวก็มาทำไปพร้อมๆกัน ใครที่ คิดว่าตัวเองทำได้ทำได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอครูเลย เพราะอันนี้มันเป็นการทบทวนเนื้อหาเก่า ทบทวนครับ เริ่มต้น 3กำลัง2มันคือ 3คูณกัน 2 ตัวได้ 9 ถูกไหมครับ 5กำลัง3คือ 5คูณกัน 3 ตัวได้ 125 เราไม่ต้องทำขนาดนั้นครับ 0.2 กำลัง4 0.2 คูณกัน 4 ตัวครับ ได้เท่าไหร่ครับ ก็ 2 คูณกัน 4 ครั้งได้เป็น 16 และทศนิยม 1 ตำแหน่ง ถูกไหมครับ คูณกัน 4 ครั้งได้เป็นทศนิยม 4 ตำแหน่ง ดังนั้นออกมาเป็น 0.0016 โอเคไหมครับ เนี่ยใส่คำตอบได้เลย ลบ 2 คูณกัน 5 ครั้งครับ ก็ได้เป็นลบ 32 1ส่วน2กำลัง 6 มันก็ได้เป็น1ส่วน2คูณกัน 6 ครั้งได้เป็น1ส่วน 64 โอเคไหมครับ อันนี้คือใครคิดไม่ทันก็ค่อยๆทยอยคิดนะครับ ต่อไปตอนที่2นะครับ ทบทวนความหมายของ a กำลัง0อะไรก็ตามยกกำลัง0ย่อมได้ 1 ครับ ยกเว้น0กำลัง0ที่บอกไปนะครับ ดังนั้นทุกตัวตอบ 1 1 1 1 1 หมดเลย เพราะทุกตัวคือจำนวนจริงใดๆที่ไม่ใช่0แล้วยกกำลัง0โอเคไหมครับ มันจะต้องได้ 1 แน่นอน มาต่อไปครับ มาตอนที่ 3 ของเรากัน ตอนที่ 3 ของเราคือการใช้ทฤษฎีบทที่1ถึง5เมื่อสักครู่ครับหน้านี้ครับนี่ทฤษฎีบท 5 ข้อนี้เลยมาทำ โอเคนะครับตัวอย่างตอนที่ 3 ของเราเริ่มต้นเนาะ3กำลังลบ3ก็ได้เป็น1ส่วน27หรือ1ส่วน อ๋ออันนี้เขาไม่ได้ต้องการเป็นตัวเลขนะครับ อันนี้ก็ได้เป็น1ส่วน3กำลัง3เขาให้ใส่ทฤษฎีด้วย ตรงนี้รบกวนใส่เองได้ไหมครับ เช่นครูใส่ให้ดูเนาะ อันแรกมันมาจากอะไรครับ เลขยกกำลังฐานเหมือนกันคูณกัน เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน ดังนั้นทฤษฎีของเรามันก็มาจาก a กำลัง n คูณ a กำลัง n เท่ากับ a กำลัง m บวก n นั่นเอง ถัดไปครับ อันที่ครูใช้เมื่อสักครู่มันมาจาก1ส่วน a กำลัง n ต่อไปครับ ฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน ดังนั้นก็ได้เป็นลบ5กำลังลบ8บวก2เนาะ ซึ่งได้เป็นลบ5กำลัง อย่าลืมวงเล็บนะครับ ถ้าเป็นลบเป็นลบ6ดังนั้นได้เป็น1ส่วน ลบ5กำลัง6นั่นเอง การเขียนตรงนี้ระวังดีๆนะครับลบ5กำลัง6กับลบ5ทั้งหมดกำลังลบ6ไม่เท่ากันนะครับ ตัวนี้ออกมาเป็นลบนะครับของตัวเลข ตัวนี้จะออกมาเป็นบวก โอเคไหมครับ เพราะมันยกกำลังที่ลบด้วยตัวนี้ ถ้าเกิดไม่วงเล็บเนี่ยมันจะเปรียบเสมือนมีวงเล็บที่ตรงนี้ครับ ไม่รวมลบข้างหน้า โอเคนะครับ ระวังดีๆอ่ะถัดไปครับ อันนี้รบกวนใส่เองนะครับ ลองดูเนาะเขามีตัวข้างหน้ามาให้ละ เราน่าจะรู้แหละว่ามันคืออะไร ถัดไปครับข้อ 3 10กำลัง4คูณ10กำลังลบ4มันก็ได้10กำลัง4บวกกับลบ4มันก็ได้เป็น10กำลัง0ซึ่ง10กำลัง0ก็ตอบ1นั่นเอง อันนี้ในตัวอย่างจะทำค่อนข้างละเอียดนะครับ แต่เดี๋ยวในวิธีทำจะลัดบ้างบางส่วนเดี๋ยวมาสอนลัดกันอีกทีนึง ถัดไปครับสำหรับข้อ 4 ข้อ 4 ของเราเป็น10กำลัง2ส่วน10กำลัง8เห็นไหมครับ เลขยกกำลังฐานเหมือนกันหารกัน ก็เอาเลขชี้กำลังมาลบกันครับ ตัวบนคือตัวตั้ง ตัวล่างคือตัวลบ ดังนั้นกลายเป็น2ลบ8โอเคนะครับ ดังนั้นก็ได้เป็น10กำลังลบ6 10กำลังลบ6ก็คือ1ส่วน10กำลัง6นั่นเอง โอเคนะครับ ถัดไป8กำลังลบ2แล้วทั้งหมดกำลัง3เห็นไหมครับ เลขยกกำลังซ้อนกัน เอาเลขชี้กำลังมาคูณกันได้เลย ดังนั้นกลายเป็น8ยกกำลัง คูณเลยครับ คูณเลยครับ กลายเป็นลบ6เลยก็ได้ ดังนั้นมันก็ได้เป็น1ส่วน8กำลัง6ครับ สองบรรทัดก็พอเนาะ จริงๆเขาอันเนี้ยเขาจะค่อนข้างละเอียด เขาจะให้เขียนแบบนี้ครับ เขาจะให้เขียน8คูณลบ2คูณ3ประมาณนี้ก่อน แล้วก็ค่อยกลายมาเป็น8กำลังลบ6แล้วก็1ส่วน8กำลัง6มันคือการทบทวนไงครับ เขาเลยจะค่อนข้างละเอียดนิดนึง ถัดไปครับ อันสุดท้ายมันก็ เป็น2ตัวคูณกันถูกไหมครับ แล้วก็เลขชี้กำลังอยู่ข้างนอก ดังนั้นกระจายเข้ามาได้เลย กลายเป็น5กำลัง2คูณกับ x กำลัง2นั่นคือ 25x กำลัง2นั่นเอง ประมาณนี้ โอเคไหมครับ ทบทวนอันดับแรกน่าจะเรียบร้อยเนาะ ตอนที่1 ตอนที่2 และตอนที่3 สมบัติต่างๆ ไปลองใส่ดูนะครับ เนี่ยเขามีตัวข้างหน้ามาให้ แล้วมันเปลี่ยนไปได้ตัวไหน มันไม่ยากอะครับ ไปดูใน 5 ข้อนั้นมา ไม่ใช่เฉพาะ 5 นะครับ นี่มีนิยามข้อนี้เข้ามาเกี่ยวข้องอีกข้อนึง โอเคครับ มาดูตัวอย่างอีก 4 ตัวอย่าง แล้วเดี๋ยวจะให้ภาระงานไปทำครับ ภาระงานนิดหน่อยเนาะวันนี้ เริ่มต้นมาเจอตัวนี้ครับ เขาบอกว่าจงหาค่าของจงหาค่าของตัวนี้ เขาอยากรู้ว่าตัวเนี้ยมันคูณกันแล้วมันได้เท่าไหร่เนาะ เราก็มาไล่เลยครับ เราก็จะได้เป็น 45 กำลังลบ1มันคือ1ส่วน45 ถูกไหมครับ เราก็จะได้ออกมาเป็น จริงๆเขียนโจทย์นิดนึงก็ได้เนาะ บรรทัดมันเยอะ หรือจะเขียนเท่ากับเลย เท่ากับเลยก็ได้ครับโอเค แล้วก็ตัวนี้กลายเป็น3กำลัง4ส่วน5กำลัง4โอเคไหมครับ กลายเป็น3กำลัง4ส่วน5กำลัง4ทีนี้ก่อนอื่นนะครับ เราเรียนเรื่องเลขยกกำลังถูกไหมครับ เราสมควรที่จะทำเป็นเลขยกกำลัง หรือใครจะทำเป็นตัวเลขเลยโอเคก็ไม่ผิดนะครับ ครูจะเขียนยังไงให้ดูดีๆวะ ครูเท่ากับไปข้างหลังก็ได้เนาะ ครูก็จะได้เป็น1ส่วน45มันคือ9คูณ5ถูกไหมครับ ดังนั้นตรงนี้ครูกลายเป็น3กำลัง2คูณ5แล้วก็คูณกับ3กำลัง4ส่วน5กำลัง4ทันใช่ไหมครับ จากนั้นครับเราก็มารวม45นะครับ45มันคือ9คูณกับ5 9มันคือ3กำลัง2ก็คือตัวนี้นะครับกับ5ตัวนี้ โอเคนะครับ จากนั้นครับตัวนี้สังเกตเห็นไหมครับ ตัวนี้ตัวข้างบนหารตัวข้างล่าง เอาเลขชี้กำลังไปรวมกันเลยครับ ก็กลายเป็น4ลบ2ดังนั้นข้างบนกลายเป็น3กำลัง2ส่วนครับข้างล่างฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังไปรวมกันก็กำลัง1รวมกับกำลัง4ก็กลายเป็น5ยกกำลัง5นั่นเอง นั่นคือ9ส่วนด้วย5ยกกำลัง5ได้เท่าไหร่ครับ คิดไม่ออกก็ติดไว้ก่อน แต่จริงๆมันคิดได้นะครับ5กำลัง5มันก็คือ25 525 625 625คูณ5เท่าไหร่วะ ไม่ต้องคิดครับ เราเรียนเรื่องเลขยกกำลังเนาะติดเป็นเลขยกกำลังไว้ได้ก็จะตอบประมาณนี้ ตัวไหนที่มันแบบยกกำลังได้ง่ายๆ เช่น3กำลัง2ก็ไม่ต้องไปติดของเขาครับ ก็ทำออกมาเลย โอเคนะครับ ส่วนตัวอย่างที่4ตัวอย่างที่4ง่ายมากครับ ไม่มีอะไรเลยงั้นครูขอเขียนโจทย์ก่อน เนาะจริงๆมันต้องเขียนโจทย์ขึ้นมา1ทีก่อนเราค่อยเท่ากับมาอยู่ดีๆเรามาเท่ากับ มันจริงๆแล้วมันน่าเกลียดงั้นครูขอปลดวงเล็บไปในตัวเลย คูณกับครับ a กำลังลบ2 b กำลังลบ7และ c กำลัง0 c กำลัง0คืออะไรครับ c กำลัง0คือ1ตัดทิ้งได้เลยครับ เพราะว่า1คูณอะไรก็ได้ตัวมันเองทีนี้ครับ สังเกตเห็นว่ามันจะมี a กำลังลบ5กับลบ2ใช่ไหมครับ ก็ฐานเหมือนกันเห็นไหมครับ ฐานเหมือนกันเอาเลขชี้กำลังมารวมกันเลย ก็จะได้เป็น a กำลังลบ7ครับ จากนั้นครับ b กำลัง7กับ b กำลังลบ7เอาเลขชี้กำลังมารวมกันครับ ก็กลายเป็น b กำลัง0ซึ่ง b กำลัง0ก็ได้1อีกแล้ว ดังนั้นได้เป็น1ส่วน a กำลัง7โอเคไหมครับ ทันไหมเอ่ย ตัวนี้ได้1เหมือนกัน ก็ตัดไป a กำลังลบ7มันเป็นลบก็เอามาไว้ข้างล่าง เพราะโดยปกติแล้วครับ สำหรับการทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายของเลขยกกำลัง เลขชี้กำลังจะต้องเป็นบวกนะครับ เลขชี้กำลังจะต้องเป็นบวกจากเดิมมันเป็นตัวนี้ เราก็โยนมันมาไว้ข้างล่างให้เลขชี้กำลังมันเป็นบวกซะ ดังนั้นข้อนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับคิดแบบนี้ได้เลย ไม่ต้องไปค่อยๆคิดว่า a กำลังลบ5บวกด้วยลบ2แล้วค่อยมารวมคิดไปเลยครับ ได้เนาะต่อไปตัวอย่างที่ 5 ครับ ตัวอย่างที่ 5 ของเราเริ่มต้นมันให้มาลักษณะนี้ครูขอเขียนโจทย์ก่อนเนาะ อย่างที่บอกแหละ อยู่ดีๆมันไม่มีโจทย์มันก็แลแปลกๆ เราจะมาเขียนเท่ากับขึ้นมาเลยกับมันเท่ากับมาจากอะไรล่ะ ทำยังไงดีครับ ข้อนี้วิธีการทำทำได้ 2 แบบครับ แบบที่ 1 คือกระจายเลขชี้กำลังเข้ามาก่อน โอเคไหมครับ กระจายเลขชี้กำลังเข้ามาก่อน แต่เลขชี้กำลังมันติดลบ กระจายเข้าไปปุ๊บข้างบนติดลบ2ข้างล่างติดลบ2สลับตำแหน่งกันครับ ดังนั้นขั้นแรกครูไม่กระจายกำลังนะครับ ครูจะเปลี่ยนจากลบเป็นบวกก่อน ครูจึงได้กลายเป็น 3a กำลัง2คูณกับ b กำลังลบ3ทั้งหมดกำลัง2โอเคไหมครับ กลับเศษเป็นส่วนและเลขชี้กำลังจากลบมันก็เลยกลายมาเป็นบวกเมื่อได้ลักษณะนี้แล้วครับ ก็กระจายกำลังสองเข้าไปโอเคไหมครับ กระจายกำลังสองเข้าไป เราก็จะได้เป็น 9 a กำลัง4 b กำลังลบ6นะครับ กระจายกำลังที่มันซ้อนกันก็ไปคูณนะครับ อันนี้กำลังอันนี้3กำลัง2ไม่ต้องคิดอะไรมากเนาะ2คูณ2ได้4 2คูณลบ3ได้ลบ6โอเคไหมครับ มีตัวนี้เป็นกำลังติดลบอยู่ก็โยนเข้าไปไว้ข้างล่างครับ กลายเป็น 9a กำลัง4ส่วนด้วย b กำลัง6โอเคไหมครับ เนี่ยครับคือรูปที่ดูดีที่สุดแล้ว ดังนั้นก็ตอบแต่เพียงเท่านี้โอเคเนาะ ถัดไปครับอีกหนึ่งตัวอย่างคือตัวอย่างที่ 6 เป็นตัวอย่างสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับตัวอย่างนี้นะครับทำอย่างไรดี บางคนบอกเฮ้ยก็เหมือนเดิมเลย อันนี้ก็กระจายเข้าไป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 ได้ไหมครับ อันนี้ก็กำลังติดลบก็สลับกันก่อน ให้มันกลายมาเป็นบวกก่อน โอเคไหมครับ ดังนั้นครับ ข้อนี้นะครูแนะนำนะครับ อันนี้โจทย์ค่อนข้างยาวเนาะ เราก็จะเขียนเลยเท่ากับเขียนโจทย์หน่อยก็ได้ กลายเป็น x กำลังลบ5ส่วนด้วย x กำลัง2 y กำลัง4ส่วนด้วย y กำลังลบ2คูณกับ x กำลัง4ส่วนด้วย y กำลังลบ5ส่วนด้วย x กำลัง3คูณด้วย y กำลังลบ7 ทั้งหมดกำลังลบ3อ๋อข้างหน้าลืมมีกำลัง2ด้วยโอเคนะครับ วิธีการทำนะครับรวมข้างในก่อนสังเกตเห็นไหมครับมันมีตัวที่รวมกันได้เนี่ย x กำลังลบ5กับ x กำลัง2เอาตัวนี้ขึ้นไปลบครับก็กลายเป็นลบ5ลบ2กลายเป็น x กำลังลบ7โอเคนะครับตัวถัดไปครับก็ย้ายตัวนี้ขึ้นไปลบก็กลายเป็นลบของลบ2ก็กลายเป็น4บวก2ดังนั้นได้เป็น y กำลัง6ทันเนาะใครไม่ทันบอกได้นะครับ แล้วทั้งหมดกำลัง2เหมือนเดิมต่อไปครับวงเล็บข้างหลังเหมือนเดิมครับ4ลบกับ3ได้เป็น x กำลัง1หรือ x เฉยๆต่อไปครับลบ5ลบกับลบ7ก็คือบวก7ดังนั้นได้กลายเป็น y กำลัง2ครับทั้งหมดกำลังลบ3จากนั้นครับกระจายเลขชี้กำลังเข้าไป ตึมตึมโอเคไหมครับกระจายของใครของมัน เราตัวนี้กระจายเข้าไปเลยเพราะว่ามันไม่ได้มีเศษส่วนอะไรครับกระจายเข้าไปได้เลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดีดมันทีหลังเนาะก็ได้กลายเป็น x กำลัง ปึ๊บครับโอ้ยเดี๋ยวลืมเปลี่ยนปากกา เข้ามาปุ๊บกลายเป็น x กำลังลบ14ตัวนี้ครับกระจายเข้ามาปุ๊บกลายเป็น y กำลัง12ข้างหลังครับกระจายเข้าไปกลายเป็น x กำลังลบ3คูณกับ y กำลังลบ6จากนั้นครับมันมี x 2ตัว y 2ตัวก็เอามันมารวมกัน มันก็จะได้เป็น x กำลัง รวมกันเป็นลบ17ครับ y กำลัง12บวกกับลบ6กลายเป็น6ดังนั้นข้อนี้ครับจึงตอบเป็น y กำลัง6ส่วนด้วย x กำลัง17นั่นเองเป็นอันเรียบร้อยครับ ประมาณนี้ติดขัดตรงไหนไหมเอ่ย เอาเป็นว่าใครจะลอกโจทย์หรือไม่ลอกอะไม่ลอกก็ได้เนาะแล้วก็เท่ากับเท่ากับเท่ากับมาเรื่อยๆจากโจทย์เลยเนาะเท่ากับลงมาลงมาลงมาเรื่อยๆก็ได้หรือใครขยันขยันจะลอกโจทย์ให้ครูนิดนึงก็ดีครับก็ดี โอเคนะครับผ่านไปแล้ว6ตัวอย่างเนาะใครไม่ทันก็ย้อนดูเองนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำในวันนี้นะครับสิ่งที่เราจะต้องทำในวันนี้คือแบบฝึกทักษะที่1แบบฝึกทักษะที่1ทำข้อไหนบ้างครับ1ใหญ่ครับ2ใหญ่ครับ3ใหญ่ข้อ3ใหญ่รบกวนทำจนถึงข้อที่11นะครับ3ใหญ่รบกวนทำจนถึงข้อที่11ครับแล้วเดี๋ยว12เป็นต้นไปจะเป็นในคาบถัดไป โอเคไหมครับ มีข้อไหนสงสัยไหมครับอ่ะดูสักข้อหนึ่งครูคิดว่าบางคนทำเองเดี๋ยวจะงงอ่ะดูข้อ 1 ใหญ่และข้อ 5 ย่อยนะครับ ลักษณะนี้ทำอย่างไรลักษณะนี้ไปเจอแบบนี้ทำยังไง เราจะต้องแยกครับ เราจะต้องแยกตัวเศษตัวส่วนออกมา เช่น24 24 คืออะไรครับ 24 คือ 8 คูณ 3 ใช่ไหมครับดูนะครับ ตัวนี้คือ 8 คูณกับ 3 เป็น 24 นั่นคืออะไรครับ นั่นคือ 2 กำลัง 3 คูณกับ 3ส่วนตัวข้างล่างครับ 25 มันคือ 5 กำลัง 2 ครับ โอเคไหมครับ ทั้งหมดกำลัง 3 ครูแยกไอ้นี่นะครับ เข้าใจครูใช่ไหมครับครูแยกฐานครับ เพื่อที่เดี๋ยวมันจะได้ตัดกัน ถัดไปครับข้างหลัง 16 16 คืออะไรครับ 16 คือ 2 กำลัง 4 15ละครับ คือ 5 คูณกับ 3แล้วทั้งหมดยกกำลังลบ 2ทันเนาะไอตัวที่ยกกำลังลบ 2 ตัวนี้ครับ เราจะสลับเศษส่วนเพื่อให้เลขชี้กำลังเป็นบวกก็ได้ หรือเราจะกระจายลบ 2 เข้าไปเลย ได้ไหมครับ ก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นข้อนี้ครูขอสลับเศษส่วนนะครับ ครูก็จะได้ออกมาเป็น 2 กำลัง 9 คูณกับ 3 กำลัง 3 ส่วนด้วย 5 กำลัง 6 ทันไหมครับ อันแรกคือกระจายเข้ามาครับ กระจายเข้ามาแล้วก็กระจายเข้าไป เรียบร้อยนะครับ ส่วนอันข้างหลังครับ อันข้างหลังครูกลับเศษเป็นส่วนก่อนครูค่อยๆทำแล้วกัน ครูกลัว ครูจะได้เป็น 5 คูณ 3 ส่วน 2 กำลัง 4 ทั้งหมดกำลัง 2ครูก็จะได้เป็น ข้างหน้าไว้เหมือนเดิมก่อนนะครับ 2 กำลัง 9 คูณ 3 กำลัง 3 ส่วน 5 กำลัง 6 คูณกับ 5 กำลัง 2 คูณ 3 กำลัง 2 ส่วน 2 กำลัง 8 โอเคนะครับกระจายเลขชี้กำลังเข้าไป แล้วเราก็จะได้เป็น ตัวไหนรวมได้รวมตัวไหนตัดได้ตัดครับ 2 ครับ ดูที่เลข 2 มี 2 กำลัง 9 กับ 2 กำลัง 8 เหลือ 2 กำลัง 1 โอเคไหมครับ ต่อไปครับเลข 3 มาดูที่เลข 3 ครับ มี 3 กำลัง 3 กับ 3 กำลัง 2 รวมกันเป็น 3 กำลัง 5 ครับ อีกตัวหนึ่งครับ กลายเป็นเลข 5 เนาะ เหลือเลข 5 ก็มี 5 กำลัง 2 กับ 5 กำลัง 6 ครับ ถ้ารวมกันจริงๆแล้วอยู่ข้างบนมันจะเป็น 5 กำลังลบ 4 ถูกไหมครับ เราก็ยกมาไว้ข้างล่างโดยอัตโนมัติเลย กลายเป็น 5 กำลัง 4 อยู่ข้างล่างได้เลยครับลักษณะนี้แล้วก็คำตอบของเราจึงได้ออกมาลักษณะนี้เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ข้อนี้จะยากนิดนึง ใครอยากคำนวณเป็นตัวเลขต่อก็คำนวณนะครับ3 กำลัง 5 เท่าไหร่ไม่รู้แหละคิดดูแล้วก็คูณ 2 อยากคำนวณเป็นตัวเลขก็คำนวณ แต่สำหรับเรื่องนี้เราเรียนเรื่องเลขยกกำลัง ตอบเป็นรูปเลขยกกำลังลักษณะนี้ได้เลย โอเคไหมครับ อย่าลืมนะครับ ถ่ายรูปส่งแค่หน้า 5 เพียงหน้าเดียวนะครับ ไม่ต้องถ่ายถึง 2 หน้า แต่เวลาทำให้เลยมาทำหน้านี้อีก 3 ข้อด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวครูเฉลยตามหลังอันเนี้ยเพราะว่าต้องเฉลยบางครั้งเราคำนวณตัวเลขพลาดครับพวกนี้ โอเคนะครับ งั้นข้ามนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ